เอ็นจอยอะเบิล
บทที่ 30 ซูเมิ่งถูกทำร้าย เกิดอะไรขึ้นคะ กู้เซี่ยงหนานรีบถามทันทีที่เห็นสีหน้าซีดเผือดของจวีอี้เหยา น้ำตาของจวีอี้เหยาไหลพรากออกมาราวกับเขื่อน แตกมือสั่นเทาคว้าแขนของกู้เซี่ยงหนานแน่น หนาหนานอ ซูเมิ่ง ลูกฉัน เสียงสะอื้นทำให้พูดแทบไม่ออก เขาถูกคนทำร้าย ตอนนี้อยู่ที่อนามัย กู้เซี่ยงหนานเองก็ตกใจไม่น้อย แต่เธอพยายามรักษาสติ จับมือจวีอี้เหยาไว้แน่น พี่จวีใจเย็นใจเย็นนะคะ ไปดูอาการซูเมิ่งก่อน ถ้าที่อนามัยรักษาไม่ไหว เราก็ย้ายไปโรงพยาบาลในเมืองเลย ที่สถานีอนามัย ภาพที่เห็นทำให้ทั้งคู่ใจหาย ซูเมิ่งนอนนิ่งบนเตียง ใบหน้าซีดขาว มีผ้าพันแผลที่ศีรษะ หมอรีบอธิบายด้วยน้ำเสียงเร่งร้อน คุณต้องรีบพาเด็กไปโรงพยาบาลในเมืองด่วน ที่นี่ไม่มีเครื่องมือรักษาที่ดีพอ ผมคิดว่าอาการแบบนี้อาจเป็นอาการเลือดออกในสมอง จวีอี้เหยาขาอ่อน แทบทรุดลงกับพื้น กู้เซี่ยงหนานรีบพยุงไว้ พี่จวี ฟังฉันนะคะ เธอพูดเสียงหนักแน่น พี่กลับไปเอาเงินและเสื้อผ้ามาก่อน เขียนโน้ตทิ้งไว้ให้ซูเม่ด้วย ส่วนฉันจะไปจัดการเรื่องรถ ในใจของกู้เซี่ยงหนานเต็มไปด้วยความกังวล แต่เธอรู้ว่าต้องเป็นที่พึ่งให้จวีอี้เหยาในยามนี้ เธอรีบจัดการทุกอย่าง พาซูเมิ่งส่งโรงพยาบาลโดยเร็วที่สุด ที่โรงพยาบาลประชาชน หมอตรวจดูอาการแล้วบอกว่าต้องผ่าตัดด่วน ค่าใช้จ่ายทั้งหมด 500 หยวนค่ะ พยาบาลแจ้ง จวีอี้เหยาทรุดลงบนเก้าอี้ มือสั่นล้วงเงินในกระเป๋า ฉันมีแค่ 200 หยวน น้ำเสียงสั่นเครือ ดวงตาแดงก่ำ เธอที่เคยเข้มแข็งเลี้ยงลูก3คนมาตามลำพัง บัดนี้กลับรู้สึกอับจนหนทาง เดี๋ยวฉันจ่ายให้ก่อนค่ะ กู้เซี่ยงหนานพูดจบก็รีบเดินไปจ่ายเงินโดยไม่ลังเล น้ำตาของจวีอี้เหยาไหลอีกครั้ง แต่คราวนี้เป็นน้ำตาแห่งความซาบซึ้งหนาหนานอ พี่เซ็นยินยอมการผ่าตัดก่อนเถอะค่ะ กู้เซี่ยงหนานพูดพลางส่งปากกาให้ เรื่องเงินค่อยว่ากันทีหลัง ตอนนี้ช่วยซูเมิ่งก่อน หลังการผ่าตัดหลายชั่วโมง ซูเมิ่งถูกย้ายมาที่ห้องพัก แต่ยังไม่ฟื้นกู้เซี่ยงหนานรอจนจวีอี้เหยาพลอยหลับไปด้วยความเหนื่อยล้า เธอจึงแอบหยิบขวดเล็กๆ ออกมาจากกระเป๋า ขอให้หายเร็วๆนะ เธอกระซิบก่อนจะค่อยๆ เทน้ำวิเศษผสมลงในอ่างน้ำสำหรับเช็ดตัว แสงระยิบระยับวูบผ่านผิวน้ำ เธอมองจวีอี้เหยาที่หลับอยู่บนเก้าอี้ข้างเตียง ในใจก็คิดว่าต้องหาตัวคนที่ทำร้ายซูเมิ่งให้ได้ แต่ตอนนี้ขอให้น้ำวิเศษช่วยรักษาเด็กหนุ่มก่อน ซูเมิ่ง เธอกระซิบพลางเช็ดหน้าผากของเด็กหนุ่มเบาๆ เธอต้องหายนะ แม่ของเธอรออยู่ 2 วันต่อมาซูเมิ่งก็ฟื้นขึ้นมา หมอที่ดูแลถึงกับประหลาดใจ น่าแปลกมาก หมอพูดพลางจดบันทึก ปกติคนไข้ที่มีอาการแบบนี้ กว่าจะฟื้นต้องใช้เวลาอย่างน้อย 3 วัน แต่เด็กคนนี้ฟื้นเร็วมาก จวีอี้เหยายิ้มทั้งน้ำตา กุมมือลูกชายไว้แน่น ขอบคุณคุณหมอมากค่ะ ขอบคุณจริงๆ เดี๋ยวฉันไปซื้อข้าวต้มมาให้ซูเมิ่งนะคะ กู้เซี่ยงหนานอาสา พี่จวีอยากกินอะไรเป็นพิเศษหรือเปล่าคะ ฉันจะได้ซื้อมาให้ อะไรก็ได้จ้ะ พี่กินได้หมด นี่คูปองของพี่ เธอเอาไปใช้ได้เลยนะ กู้เซี่ยงหนานรับคูปองมา แล้วก็รีบเดินออกไปซื้อข้าวต้มทันที ขากลับ ระหว่างทางเธอแอบหยิบขวดน้ำวิเศษออกมาจากถุงมิติพิเศษ ก่อนจะหยดน้ำวิเศษลงในข้าวต้มร้อนๆ เธอแอบหยดน้ำวิเศษลงในข้าวต้มร้อนๆ หวังว่าจะช่วยให้ซูเมิ่งหายเร็วขึ้น หลังจากซูเมิ่งกินข้าวต้มเสร็จ สีหน้าดูสดใสขึ้นอย่างเห็นได้ชัด กู้เซี่ยงหนานจึงถือโอกาสถามซูเมิ่ง บอกพี่ได้ไหม เกิดอะไรขึ้นกันแน่ ซูเมิ่งเม้มริมฝีปากแน่น ก่อนจะพูดออกมาว่า ผมไม่ได้ทะเลาะวิวาทกับใครที่โรงเรียน คนที่ทำร้ายผมเป็นนักเลงชื่อตู้เหย่กับลูกน้องครับ กู้เซี่ยงหนานขมวดคิ้ว เธอเป็นนักเรียนมัธยมปลาย ไปยุ่งเกี่ยวกับนักเลงได้ยังไง ซูเมิ่งลังเล เขากังวลว่าคำอธิบายจะพาดพิงถึงคนอื่น จึงเลือกที่จะเงียบ เห็นลูกชายเงียบจวีอี้เหยาก็ร้อนใจ ซูเมิ่ง บอกแม่มาเถอะลูก เกิดอะไรขึ้น ถึงเขาจะไม่ใช่คนดี แต่ก็คงไม่ทำร้ายลูกโดยไม่มีเหตุผล ลูกมีอะไรปิดบังแม่หรือเปล่า ซูเมิ่งรีบปฏิเสธ ไม่มีครับแม่ ผมไม่ได้ทำอะไรผิด อย่าคิดมากเลยครับ ถ้าไม่ได้ทำอะไรผิด ทำไมไม่อธิบาย ที่นี่มีแค่แม่กับพี่เซี่ยงหนาน ลูกมีอะไรไม่กล้าพูดเหรอ จวีอี้เหยาพูดอย่างหงุดหงิดซูเมิ่งเอามือกุมหัว ใบหน้าเต็มไปด้วยความลำบากใจ กู้เซี่ยงหนานพูดขึ้นอย่างกระทันหัน ทำเอาทั้งสองคนสะดุ้ง ซูเมิ่ง นายไปมีเรื่องกับเขาเพราะผู้หญิงใช่ไหม กู้เซี่ยงหนานรู้สึกว่าต้องเป็นเรื่องนี้ เพราะซูเมิ่งอายุ 17 ปี เป็นวัยที่เริ่มสนใจเพศตรงข้าม ถ้าผู้หญิงที่เขาชอบโดนพวกอันธพาลรังแก ก็ไม่แปลกที่ซูเมิ่งจะโกรธจนไปมีเรื่องด้วย ซูเมิ่งตกใจ เขาไม่คิดว่ากู้เซี่ยงหนานจะเดาถูก จวีอี้เหยาก็ตะลึง ลูกชายยังเด็กจะไปหึงหวงแบบผู้ใหญ่ได้ยังไง แต่พอเห็นสีหน้าของลูกชายตอนที่กู้เซี่ยงหนานถาม เธอก็เริ่มกังวล ซูเมิ่ง ลูกไปมีเรื่องกับเขาเพราะผู้หญิงจริงๆ เหรอซูเมิ่งบอกว่าไม่ใช่อย่างที่คิดหรอกครับ แต่แม่กับกู้เซี่ยงหนานมองเขาด้วยสายตาสงสัย เห็นได้ชัดว่าไม่เชื่อ เขาจึงตัดสินใจเล่าความจริง ครูหลิวของเขาชื่อหลินอู่ถง เพิ่งย้ายมาจากอำเภอเมื่อเทอมนี้ อายุ 20 ต้นๆ ยังไม่แต่งงาน หลินอู่ถงสวย บุคลิกอ่อนโยน มีครูผู้ชายในโรงเรียนมาจีบ แต่เธอยังไม่ตกลงปลงใจกับใคร ไม่มีใครรู้ว่าตู้เหย่ไปรู้จักครูหลิวได้อย่างไร แต่พอเขาตกหลุมรักเธอตั้งแต่แรกเห็น ก็เริ่มตามจีบอย่างบ้าคลั่ง แต่ครูหลิวไม่ชอบและรำคาญการตามตื้อของตู้เหย่มาก วันหนึ่งตอนที่ครูหลิวเลิกสอนแล้วกำลังเดินกลับบ้าน เธอถูกตู้ยาเว่ดักรอในซอยใกล้โรงเรียน บังเอิญซูเมิ่งเดินผ่านมาพอดี ได้ยินเสียงครูหลิวจึงวิ่งเข้าไปช่วยแถมยังต่อยตู้เหย่เข้าที่คางด้วย ตู้เหย่ไม่อยากแสดงความโหดร้ายต่อหน้าสาวที่หมายปอง จึงไม่ได้เอาเรื่องในตอนนั้น แต่ก็ยังแค้นซูเมิ่งที่มายุ่งเรื่องของเขา รอหาโอกาสแก้แค้น เช้าวันนี้ซูเมิ่งสะพายกระเป๋าไปโรงเรียนตามปกติ พอเดินผ่านตรอกเล็กๆ ก็ถูกคนลากเข้าไปในตรอก โดนต่อยท้องสองหมัด แล้วก็โดนขู่ซูเมิ่งคิดว่าตู้เหย่แค่จะสั่งสอนแล้วปล่อยไป แต่ไม่คิดว่าสุดท้ายจะสั่งให้ลูกน้องรุมกระทืบ ก่อนที่ซูเมิ่งจะตั้งตัวทัน ลูกน้องของตู้เหย่ก็คว้าอิฐบล็อกฟาดเข้าที่ท้ายทอยอย่างแรง ซูเมิ่งรู้สึกหน้ามืด แล้วก็ล้มลงกับพื้น หลังจากนั้นมีคนเดินผ่านมาเห็นจำชุดนักเรียนได้ จึงรีบวิ่งไปบอกยามโรงเรียน ทางโรงเรียนจึงรีบมารับซูเมิ่งส่งสถานีอนามัย และให้เพื่อนร่วมชั้นไปแจ้งข่าวกับครอบครัว ซูเมิ่งอธิบาย เรื่องมันเป็นแบบนี้แหละครับ ผมแค่ช่วยครูหลิว ไม่ได้ไปแย่งผู้หญิงกับใคร อย่าเข้าใจผิดนะครับ คนที่ซูเมิ่งแอบชอบคือกู้เซี่ยงหนาน เขาไม่มีทางสนใจผู้หญิงคนอื่น เรื่องนี้ต้องเคลียร์ให้ชัด เขาไม่อยากให้กู้เซี่ยงหนานเข้าใจผิด กู้เซี่ยงหนานไม่รู้เรื่องความรู้สึกของซูเมิ่ง เธอมองเขาอย่างจริงจังแล้วพูดว่าที่เมื่อกี้ไม่พูด เพราะกลัวกระทบชื่อเสียงครูหลิวใช่ไหม ไม่รอให้ซูเมิ่งตอบ เธอก็พูดต่อ นายก็น่าจะคิดให้ดี เรื่องนี้ทั้งเธอและนายต่างก็เป็นเหยื่อ ถ้าเรื่องนี้เงียบไป นักเลงนั่นก็ยังจะไปรังควานครูหลิวอีก ส่วนนายก็จะโดนทำร้ายฟรีๆ เรื่องชื่อเสียงครูหลิว ครั้งสองครั้งคนอาจจะไม่รู้ แต่ถ้าเป็นสิบเป็นสิบครั้ง ใครจะไม่รู้ ความลับไม่มีในโลก ฉันเข้าใจที่นายอยากปกป้องชื่อเสียงครูหลิว แต่นายคิดอะไรซื่อไปหน่อย
สำหรับวันนี้ก็ขอลากันไปก่อนนะคะ คราวหน้าเราจะพูดถึงเรื่องอะไรกันอีกก็ต้องมารอชมค่ะ แต่อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งติดตามช่อง เอ็นจอยอะเบิล ของเราด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆจากเราค่ะ สวัสดีค่ะ